สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สวัสดีแฟนๆที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ Dear Etihad ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้ครับ วันนี้เป็นเรื่องของดาวรุ่งใน EDS Academy ของซิตี้นะครับ หลังจากยิงประตูกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ 5-1 ครับ ในเกมที่พบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นเวลา 18 เดือนแล้วที่วิลดิกสันก้าวขึ้นมาจากชุด U18 สู่ทีม EDS Academy หลังจากที่สลัดปัญหาการบาดเจ็บทิ้งไปได้ ประตูโทนของเขาไม่ได้ขึ้นในพาดหัวข่าว แต่มันคือท่าการเฉลิมฉลองหลังยิงประตูได้ต่างหาก เมื่อดิกสันวัย 18 ปี แสดงท่าดีใจอันเป็นเอกลักษณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดต่อหน้าแฟนๆของยูไนเต็ดในเกมที่แข้งเยาวชนไร้ความปราณีของซิตี้อัดเพื่อนบ้านไป 6-1 เมื่อนึกถึงการเฉลิมฉลองนั้น ใบหน้าของดิกสันแฝงมาด้วยรอยยิ้มที่เขินอาย ซึ่งมันบ่งบอกถึงความมั่นใจในเกมของเขาควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นที่จะชดเชยกับเวลาที่เสียไป และความคิดที่จะพัฒนาอยู่เสมอ ผมไม่มีความเห็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ดิกสันบอกกับ MEN Sport ผมไม่แน่ใจโรนัลโดอยู่ที่ยูไนเต็ดตอนนั้น และผมคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะสม มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ประตูดังกล่าวถือเป็นหนึ่งใน 10 ประตูที่ดิกสันทำได้ในฤดูกาลนี้กับชุด U21 U19 และ U18 เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็ยิงได้ 10 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ในทุกรายการกับชุด U18 และสถิติของเขาในฤดูกาลนี้กำลังเดินหน้าไปได้สวยกับครึ่งหลังของซีซั่นในจำนวน 22 นัด มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม ดิกสันกล่าว ส่วนสำคัญคือความมั่นใจ ถ้าคุณมีความมั่นใจในวิธีการเล่นของคุณ คุณจะเล่นได้ดีขึ้น ผมพูดแบบนั้น เมื่อคุณเล่นอย่างสม่ำเสมอ มันช่วยคุณได้มาก ทำให้คุณอยู่ในจังหวะของคุณ หากคุณสามารถอยู่ในทีมได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง เจ้าหนูดิกสันอาจไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับอะคาเดมี่ ดังที่เบนวิลสัน โค้ชอายุต่ำกว่า 18 ปีอธิบายว่า ปีที่แล้วเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเรา เรารู้จักเด็กคนนี้มา 2-3 ปีแล้ว เป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ เขาเจอเรื่องหนักมากในช่วง 3 ปีหลังกับปัญหาการบาดเจ็บ เขาเผชิญกับปัญหาแทบตลอดกับชุด U16 เขามีปีที่ยอดเยี่ยมในปีที่แล้วกับรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี เขากลับมามีความฟิตสมบูรณ์ตลอดทั้งปี เติบโตและพัฒนาในฐานะนักเตะอย่างแท้จริง เขาแบกรับสิ่งนั้นในฤดูกาลนี้สำหรับชุด U21 และฟุตบอลยุโรป เขาอยู่ที่นี่มานาน เข้าใจวิธีการเล่นของเราจริงๆ เขามีความหิวกระหาย ดิกสันได้พูดถึงผลเสียหลังเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงาน แต่เขายืนยันว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นสำหรับการต่อสู้ครั้งใหม่ ในตอนนั้นมันค่อนข้างแย่ น่าผิดหวัง แต่ในท้ายที่สุดมันก็ดีขึ้น มันช่วยให้ผมผ่านพ้นไปได้ ผมสามารถผ่านมันไปได้อีกครั้ง ถ้าผมต้องการ และตอนนี้ผมจะแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้าน การดูแลเรื่อง physical เป็นเรื่องสำคัญมากในตอนนี้ หลีกเลี่ยงปัญหาการบาดเจ็บ และเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันยากที่จะรับมือเมื่อคุณบาดเจ็บ และไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ และเมื่อคุณกลับมา คุณก็ไม่สามารถอยู่ในระดับการเล่นอย่างที่เคยเป็นมาก่อน มันเกี่ยวกับการก้าวไปสู่อีกระดับ ผมคิดว่าผมสามารถกลับมาสร้างผลงานได้อีกครั้ง แม้ว่าในตอนนี้ดิกสันจะเป็นจุดสนใจของซิตี้ในชุด U21 ร่วมกับตัวรุกที่ดูดีมีอนาคตอย่างคาร์ลอส บอร์เกส ดิเล่ เมบูเด และออสการ์ บ๊อบ พวกเขามีฝีเท้าที่ไม่ขี้เหร่ที่จะเล่นด้วย ดิกสันกล่าวด้วยรอยยิ้ม แดนหน้าทั้ง 4 คนทำประตูแอสซิสต์และได้รับประโยชน์จากฟอร์มที่ดีของกันและกัน ดิกสันได้รับรางวัลด้วยการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ ในฐานะกองหน้าที่มีร่างกายที่ดีกว่าคนอื่น ที่เบียดขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของซิตี้ เขากล่าวว่าการได้เข้ามาเรียนรู้ตั้งแต่ตอน 11 ขวบ ช่วยให้เขาเข้ากับสไตล์การเล่นเฉพาะของเดอะบลูได้ แต่เขายังยืนกรานเสมอว่ายังมีที่ว่างสำหรับการพัฒนาอยู่เสมอ ประสบการณ์ในการฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของซิตี้ ซึ่งรวมไปถึงการได้ใกล้ชิดกับเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าจอมถล่มประตู ก็ยิ่งเพิ่มแรงกระตุ้นให้กับดาวรุ่งรายนี้ มันทำให้ผมมีความสุขที่สุดหลังจบเกม ถ้าผมทำได้ 1-2 ประตู ดิกสันกล่าว ผมกำลังแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของตัวเอง แต่ยังมีอีกมากที่ต้องปรับปรุง และอีกมากมายที่จะตามมา เมื่อคุณก้าวไปสู่ฟุตบอลทีมชุดใหญ่ มันเป็นอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นผมแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากที่สุด แม้แต่ตอนที่ผมซ้อมกับพวกเขา 2-3 ครั้ง เพื่อดูว่าฮารันทำงานอย่างไร และดูว่าเขาทุ่มเทแค่ไหน นักเตะทุกคนสามารถเรียนรู้จากเขาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะกองหน้า เขาเป็นคนที่ดีที่สุดที่ทำแบบนั้นได้ในตอนนี้ ดังนั้นผมสามารถทำได้แน่นอน เรียนรู้มากมายจากเขา ดูวิธีการทำงานของเขาก็เพียงพอแล้วจริงๆ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมเคยเห็น และคิดว่าเขาทุ่มเทมากที่สุดคนหนึ่ง ผมคิดว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาอยู่ในระดับที่เขากำลังอยู่
แน่นอนว่าการได้ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เป็นอีกระดับที่สมบูรณ์ พวกเขาแข่งขันกันเพื่อชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันเป็นระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่ทุกคนในอะคาเดมี่คุ้นเคย ที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มันเป็นเลเวลที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนพยายามทำให้ได้ ดังนั้นมันจะช่วยให้เราเห็นว่าเราต้องบรรลุระดับใดเพื่อให้ถึงระดับนั้น วิล ดิกสันกลับมาทำประตูได้อีกครั้งในการลงเล่นฟุตบอล FA ยูธครับรอบที่ 5 กับฟิลวูดสร้างความมั่นใจกับตัวเอง และต้องการที่จะพัฒนาฝีเท้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะที่ปีนี้เขาเป็นสมาชิกอาวุโสของทีม จะเพิ่มความเป็นผู้นำในแต่ละเกมการแข่งขันให้กับทีมได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าเจ้าหนูดิกสันจะมีการแสดงท่าดีใจอะไรก็ตาม แต่เป้าหมายสุดท้ายที่ชัดเจนก็คือการก้าวขึ้นไปได้กับทีมชุดใหญ่